สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกท่านทุกคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ แนวทางตัวเลขนะครับผมในวันที่ 30 นะครับวันที่ 30 เดือน 10 นะครับเดือนตุลาคม 2567 นะครับผม ก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม เป็นของแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 30 นะครับของมื้อนี้นะครับผมก็ ก่อนจะขอไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับผมก็มาเบิ่งคำเตือนนะครับก็ขอฝากคำเตือนนะพร้อมนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวด มื้อนี้นะครับผมของวันที่ 30เนี่ยนะครับผมก็เอาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับเลขที่ออก 6 4 5 1 7 7นะครับเบิ้ลอีกแล้วครับพี่น้องเบิ้ลอีกแล้วครับ3ตัวบนออก177 2ตัวล่างออก51นะครับเบิ้ลเบิ้ล77นะครับพี่น้อง รู้สึกว่าตอนนี้เบิ้ลบ่อยมากนะครับ ก็มีไผโชคให้หมานได้ป่ะพี่น้องมีคนโชคคนหมานอะไรป่ะครับ ส่วนแรกก็ บ่ได้จับ77นะครับ เลขในตารางนะครับผมก็เข้าที่3ตัวนะครับเข้า3ตัว177นะครับเข้า3ตัวบนนะครับ177นะครับ ส่วนล่างนั้นบ่เข้านะครับเลขหาบ่มีนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดตัววิ่งนะครับเลขออกกำลังกายในการลดนะครับผมหลุดไปนะครับ ส่วนจับคู่ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็ หลุดนะครับตัวเจาะหลุดนะครับ ทั้งตัวกันนะครับผมหลุดเบิดนะครับ หลักร้อยก็ หลุดนะครับหลักร้อยให้0 2 4นะครับออก1นะครับเลขร้อยเป็นหลักเป็น1นะครับหลักร้อยนะครับ ก็แค่เฉียดนะครับผม พี่น้องกลับมาตามกันต่อของงวดนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายนะครับ งวดนี้ก็หลุด งวด วันที่28นี่ก็หลุดไปนะครับ ก็ เข้าเฉพาะในตารางนะครับผม งวดนี้มาตามกันต่อนะครับของวันที่30นะครับผมไปกันเลย เอาละครับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับของงวดของลาวพัฒนางวดประจำวันที่30เดือน10นะครับของวันนี้นะครับผมปี66นะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจังใดก็ ก่อนจะลงทุนกับพิจารณาหลายๆนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับก็ คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับสำหรับท่านที่ชอบนะครับแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะครับผม เวลาแอดนำคลิปลงช่องนะครับก็จะเด้ง พี่น้องก็จะได้เบิ่งต่อเนื่องนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่30 เดือน 10 ปี 67 นะครับของวันนี้นะครับผมก็คือเลขในตารางนะครับ2 3 4 7 9 0 1 นะครับ2 3 4 7 9 0 1 นะครับผมเลขวินก็คือ3470นะครับ1นะครับ34701นะครับจับ วินกันได้นะครับผมสำหรับในตารางนี่นะครับจับวินกันได้เลยนะครับ ตัวที่เลขวินนะครับน่าจะ ไม่พลาดนะครับวันนี้ สำหรับตัวรูดนะครับตัวรูด คือ7กับ6นะครับไปมักออกกำลังกายไปมักแลนนะครับผมก็ ตัวนี้แหละครับ7กับ6นะครับงวดนี้ก็ถือว่าพลาดนะครับสำหรับเลข แลนนะครับผม ส่วน จับคู่นะครับตัวเจาะจับคู่นะครับก็0 4 0 7 1 7 1 4 7 1 6 4นะครับ เน้นๆนะครับก็คือ0 4 0 7 1 4แล้วก็74นะครับ นี่คือตัวที่แอดมักนะครับผมเน้น6ชุดเน้นแล้วก็6ชุดเน้นๆนะครับ แล้วก็4ชุดเน้นๆนะครับนี่ครับ ตามนี้นะครับผมส่วนตัวกันนะครับผมตัวกัน บางเตือกับมีฤทธิ์มีเดชด้วยกันนะครับพี่น้องอย่าถิ่มนะครับอย่าถิ่มอย่าปาด้วยครับตัวกันกันไว้จักน้อยเพราะได้ทุนนะครับผมก็คือ7 6 3 4 0 3แล้วก็73นะครับกันไว้จักน้อยก็ยังดีนะพี่น้องเด้อ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้ว่าสิว่าพลาดเนาะครับคิดว่าบ่น่าจะพลาดนะครับเนาะ067นะครับ067นะครับผมเน้นที่7นะครับเน้นที่7นะครับพี่น้อง ส่วน จับคู่3ตัวนะครับ3ตัว2ชุดนะครับก็คือ704 714นะครับ 4ตัวมีเอามาให้2ชุดนะครับผมฝากมาให้2ชุดให้พี่น้อง0774 0704นะครับ อันนี้คือ4ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของ งวดวันที่30นะครับ ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับผม ตัวน้อยแน่นะครับตัวน้อยแน่ก็ ขยายเอาไว้ละเบิ่งนะครับถ้าใครสายตายาวสายตาสั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนางวดประจำวันที่30ปี67นะครับเดือน10ปี67เนี่ยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับก่อนจะ ลงทุนก็อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยได้ด้วยนะครับ บางเทื่อบางครั้งนะครับมันก็เลขก็มีผิดมีหลุดนะครับผมมีผิดมีพลาดนะครับมีหลุดมีเข้านะครับผมก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับก่อนจะลงทุนนะครับชอบจัดขัดผ่านนะครับผม ก็บ่มักกับเบิ่งพวกความบันเทิงนะพี่น้องก็ สนับสนุนให้กำลังใจกันนะครับผม เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุญาต ขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพอกันใหม่นะครับขอให้ท่านทุกท่านโชคหมานร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับขอให้โชคกันหมานสวัสดีครับ